เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเดี่ยวบ้านสร้างใหม่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศดีพื้นที่กว้างใช้วัสดุอย่างดีทำเลดีด้วยนะครับใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ตัวบ้านสวยงามพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ ตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังครับ luxury พรีเมียมสุดๆเลยทีเดียว มีของแถมเพียบครับ อย่างเช่นฟรีค่าโอน ฟรีค่าจด แถมชุดโซฟารับแขกให้ด้วย โต๊ะโต๊ะอาหาร ของ Index ด้วยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้หนึ่งเครื่อง แถมแอร์ ปั๊มน้ำแท็งก์น้ำ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็ทำให้ครบ โรงจอดรถก็ปูกระเบื้องให้พร้อม หลังคาลานซักล้างปูกระเบื้องก็ต่อเติมให้เรียบร้อยครับ แถมป้ายพร้อมตู้จดหมายหน้าบ้านให้ด้วย มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟฟรี ปูสนามหญ้าให้พร้อมนะครับ เรียกได้ว่าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าอยู่ได้เลย ด้านหลังก็ต่อเติมหลังคาลานซักล้างให้เรียบร้อยครับ ปูกระเบื้องให้พร้อมครับ และยังใกล้มอศรีปทุม ใกล้โรงพยาบาลขอนแก่น ใกล้บึงแก่นนครด้วย ใกล้โรงเรียนมหาไถ่ชายหญิง ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าและซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ขนาดพื้นที่ ห้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ